ณ โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ร่วมแสดงความยินดีต่อทางท่าอากาศยานภูเก็ต ที่ได้รับมอบใบรับรองการดำเนินงาน สนามบินสาธารณะ เป็น1 ใน 6 แห่งของท่าอากาศยานทั้งหมด โดยมีนางมนฤดีเกตพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญ 10 รักษาการผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ต ผู้บริหาร รวมทั้งเจ้าหน้าที่ และสื่อมวลชนเข้าร่วมจำนวนมาก นางมรดีกล่าวว่า ตามที่กรมการบินพลเรือน ได้จัดให้มีการมอบใบรับรองการดำเนินงาน สนามบินสาธารณะ ให้แก่ท่าอากาศยานที่อยู่ในความรับผิดชอบของทอท.โดยมีพลอากาศเอกประจินจั่นตอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา สำหรับใบรับรองดังกล่าว เป็นหนังสือสำคัญที่ออกให้สำหรับเจ้าของหรือผู้ดำเนินการสนามบินที่ได้รับอนุญาตในการเปิดให้บริการแก่สาธารณะ ซึ่งสอดคล้องต่อองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ที่ออกมาตรการให้กับประเทศสมาชิกดำเนินการ โดยทางกรมการบินพลเรือนเห็นว่า ทอท.ได้มีการพัฒนาปรับปรุงท่าอากาศยานที่อยู่ในความรับผิดชอบ ให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบที่มีมาตรฐาน และขีดความสามารถที่ทัดเทียมในระดับสากล ซึ่งใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะที่ท่าอากาศยานทั้ง 6 แห่งของทอท.ที่ได้รับนั้น มีคุณสมบัติตามที่พระราชบัญญัติการเดินอากาศ พุทธศักราช 2497 ฉบับที่ 11 แก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปีพุทธศักราช 2551 โดยมีเกณฑ์ดังนี้คือ มาตรฐานของลักษณะทางกายภาพ และเครื่องอำนวยความสะดวกในการเดินอากาศของสนามบินถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด สามารถรองรับการปฏิบัติการบินของอากาศยานได้อย่างปลอดภัย รวมทั้งจะต้องมีคู่มือการดำเนินงานสนามบินเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด และได้รับความเห็นชอบจากกรมการบินพลเรือน เพื่อใช้เป็นมาตรฐานในการดำเนินงานสนามบิน ให้มีความปลอดภัย และเป็นแนวทางเดียวกัน โดยมีระบบและคู่มือการจัดการด้านนิรภัยของสนามบิน เป็นไปตามข้อกำหนด และได้รับความเห็นชอบจากกรมการบินพลเรือนเพื่อให้สนามบินมีการดำเนินงานอย่างบูรณาการร่วมกัน และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง